เป็นแสง ไฟมันคล้ายๆกับแสงไฟ กระสืออย่างที่มีคนเขา พูดกันมาเนี่ยเราเห็นประมาณสักกี่วันกี่คืนแล้วเนี่ย
3 คืนติดครับ
3 คืนติดเลยเหรอ
3 คืนติด
เห็นแล้วมันเป็นลักษณะแบบไหนอะ
มันเป็นแค่ดวงไฟมันถ่ายไกลด้วยแล้วซูมไกล
อืม
ถ่ายแล้วซูมมาดูเห็นลูกชายไปเห็นก่อน
อืม
บอกพ่อมีดวงไฟอะไรมันลอยมานั่น
อืม
ผมก็เลยลุกขึ้นมาถ่ายดู
อืม
แต่เห็น3 คืนติดๆนะครับเนี่ย
อืม ก่อนหน้านั้นเคยเห็นไหมอะ
รอ ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
แล้วมีคนเขาโจทย์ขานกันเหรอพูดต่อกันมาเหรอหรือว่าไง
ยังไม่มีใครพูดนะผมก็ว่ามันจะมาช่วงประมาณสัก4 ทุ่มถึง5 ทุ่มนี่แหละ
อืม
ก็รอดูคืนนี้สักคืนหนึ่ง
อืม
แล้วว่ากันใหม่ แต่ความมั่นใจก็มีแสงไฟอะลอยอยู่แล้วครับผม
อืมแต่เราเห็นนะว่างั้นนะ
เห็นแล้วครับผม
มันอยู่ทางด้านไหนนั่นไหน
อยู่ทางนี้ครับผม เหนือต้นไม้หน่อยๆ
อืม
แต่อยู่ได้ไม่นานครับปั๊บ มาเห็นเราปุ๊บก็ไป ไปก็ไม่เห็นแสงนะครับผม
อืม
คือความหายไปเลยอะ
อืม มันเป็นรูปร่างลักษณะอย่างไง ไป
เป็นดวงไฟออกเขียวออกขาวออกเลยครับผม
อืม
เขียวออกขาว
กลัวไหมอ่ะ
ผมไม่กลัวครับผมก็เดินไปไล่ถ่ายรูปอยู่เมื่อคืนเนี่ย
อืม
แต่คงจะตกใจแล้วมั้งครับ
อืมก่อนหน้านั้นมันเคยมีเรื่องลี้ลับอะไรยังไงบ้างไหมแถวนี้
โอ้มันนานแล้วครับ
เหรอ
นานแล้วเคยมีคนพูดอยู่แถวทุ่งนา
อืม
แต่โอ้นานแล้ว
อืม
หลักปีแล้วมั้งครับผม
แต่ว่าเราก็เพิ่งมาเห็น2-3 คืน
เพิ่งมาเห็นครั้งครับผม
ครับ